มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศี ธนู ไพ่ใบแรกที่จับได้วัดเล่งเนยยี่ ใบที่สองศาลหลักเมือง ใบ ที่สามสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องดูดวงกันผมเนี่ยไปทำบุญที่วัดเล่งเนยยี่เลยเหมือนไพ่ใบของชาวราศีธนูเลยไพ่เจ้าสัวมาแล้วคุณผู้ชมเอ๋ยผมไปทำบุญครับถวายข้าวพระนะครับทั้งปีเลยนะครับผมขอยกบุญนี้ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับให้แก่ชาวราศีธนูทุกท่านขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เฮงเฮงปังปังทุกคนครับเอาละคุณผู้ชมมาที่ไพ่ใบแรกกันวัดเล่งเนยยี่ความหมายของไพ่ใบนี้เป็นความหมายที่ดีจริงๆไพ่ใบนี้ครับคุณผู้ชมครับในตำแหน่งที่ตั้งของวัดเล่งเนยยี่เนี่ยผมอยากจะบอกชาวราศีธนูเหมือนฟ้าหลังฝน นึกออกไหมฮะเหมือนลมหลังหลังความหนาว คุณผู้ชมไปสักการะบูชาวัดเล่งเนยยี่ให้ได้ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นใครนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับใครมีโอกาสได้เดินทางไปวัดเล่งเน่ยยี่แล้วหลายท่านบอกว่าโอ้โหอาจารย์สวยงามเหลือเกินบางท่านเนี่ยมาจากพัทยาบางท่านจะมามาจากจังหวัดสตูลบางท่านมาจากศรีสะเกษต่างโทรมาหาผมว่าเนี่ยนะเกิดมานะอายุ สี่สิบห้าสิบ ปียังไม่เคยไปวัดเล่งเน่ยยี่เลย แล้วเขากลับไปนะครับคุณผู้ชมครับคุณแม่ท่านหนึ่งแกอยู่จังหวัดแกขายลอตเตอรี่ เป็นยี่ปัวอยู่จังหวัดเลยแกก็มาดูดวงกับผม แกจับไพ่วัดเล่งเน่ยยี่ได้ผมก็บอกแกว่าลองหา ศาลเจ้าจีนไหว้ดู นะครับแล้วขอเนี่ยแผงเนี่ยให้มีคนมาขายให้หมดขายหมดเร็วๆ แกตกใจครับคุณผู้ชมครับพอวางหูโทรศัพท์ดูดวงกับผมเสร็จเรียบร้อยแกบอกว่าพรุ่งนี้เช้าอยู่ๆมีคนลงจากรถตู้มานะครับแล้วก็มาเผาเหมาเหมาแผงลอตเตอรี่แกทั้งหมดเลย แกก็บอกผมว่าเออมันมันก็แปลกนะบางทีครับชีวิตคนเราเนี่ยเราเลือกสถานที่ทำบุญนะฮะนึกออกไหมฮะเราทำบุญถูกที่เหมือนเราไขกุญแจแห่งชีวิตเหมือนเราไขกุญแจแห่งจักรวาลมันอยู่ที่ว่ากุญแจดอกนั้นน่ะจะเปิดประตูมหาสมบัติให้กับเราหรือไม่แล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันใครเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับไหว้ ไหว้วัดเล่งเนยยี่สักครั้งหนึ่งทำบุญห้องยานะครับคุณผู้ชมผมชอบไปทำบุญตรงห้องยาแล้วเวลาบอกหลายๆท่านให้ทำบุญที่ห้องยาความสำเร็จมันเข้ามาเร็วนะ มันคูณสองคูณสามคูณสิบเลยนะตรงนี้อย่าได้พลาดถึงอยากบอกพี่น้องชาวราศีธนูว่าถ้ามีโอกาสครั้งนี้นะครับด้านหน้านะครับพระสังกัจจายคุณผู้ชมไหว้พระสังกัจจายก่อนแล้วจะมีนะครับยักษ์ทั้งสี่ตนนะครับทั้งสี่ทิศอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของขององค์พระสังกัจจายเลย คุณผู้ชมไหว้นะครับยักษ์ทั้งสี่ทิศเนี่ย คุณผู้ชมไหว้เลยแล้วขอพรท่านให้เงินเข้ามาทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก คุณผู้ชมขอแบบนี้และความเป็นสิริมงคลนะครับจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูใบที่สองศาลหลักเมือง ไพ่ใบนี้นะครับเดือนนี้ยังไม่มีราศีไหนได้ไพ่ศาลหลักเมืองเลยผมเริ่มตั้งแต่คุณผู้ฟังที่อยู่ต่างจังหวัดก่อน จังหวัดของท่านจะมีศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนะครับถือว่าเป็นปู่ย่าตายายนะครับแล้วก็เป็นเหล่าเทพเทวาที่ปกปักรักษาคุ้มครองในจังหวัดนั้นๆ คุณผู้ชมชาวราศีธนูครั้งนี้ไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของท่านสักนิดหนึ่ง ก่อนเดือนเมษายนนี้นะครับดวงเมืองนะครับจะย้ายใหญ่จะเข้าสู่วันตั้งศาลหลักเมืองของประเทศไทยในเดือนมีนาเนี้ยคุณผู้ชมชาวราศีธนูฟังผมให้ดีนะครับแล้วถ้าใครมีโอกาสเดินทางมากรุงเทพมหานครเนี่ยครั้งนี้หาโอกาสไหว้ศาลหลักเมืองสักครั้ง เอาน้ำพระพุทธมนต์นะครับน้ำมนต์ที่อยู่ในศาลหลักเมืองปะพรมบ้านเรือนบ้านใดมีถังเก็บน้ำอยู่ที่บ้านเอาน้ำมนต์จากศาลหลักเมืองเนี่ย เทใส่ถังที่บ้านเลยเอาไว้ใช้ไว้อาบไว้ดื่มไว้กินเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวราศีธนู คุณผู้ชมทำให้ได้และไปให้ได้นะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวชาวราศีธนูหลังจากฟังคลิปผมออกเนี่ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมว่าผมไปวันอาทิตย์นะเดี๋ยวเราเจอกันที่ศาลหลักเมืองนะครับคุณผู้ชมครับไปขอพรนะครับศาลหลักเมืองไปทำบุญนะครับที่นั่นไปหยอดตู้บริจาคที่นั่นสักหน่อยหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเราไหว้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองขอให้คุ้มครองดวงชะตาของข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกาทำการงานใดบนสยามประเทศนี้ก็ขอให้พบกับความเจริญรุ่งเรืองใบสุดท้ายสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีผมเพิ่งอ่านประวัติพระสมเด็จโต วันนี้เลยคุณผู้ชมตอนลงเสียงก่อนจะลงเสียงเนี่ยตอนเช้าผมเพิ่งอ่านประวัติสมเด็จโตและเมื่อไพ่สมเด็จโตเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูใครใครยังไม่เคยสวดพระคาถาชินบัญชรครั้งนี้คุณผู้ชมสวดสักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมสวดสักนิดหนึ่งเอาเป็นตามกำลังวันก็ได้คาถาชินบัญชรเหมือนยาแรงเวลาเราอยากจะประสบความสำเร็จสิ่งใดนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองลองมาหลายบทสวดแหละครั้งนี้ลองสวดคาถาชินบัญชรดู อะไรที่คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ใครนะครับมีปัญหามีเรื่องทุกข์ใจนะครับคุณผู้ชม ฟังให้ดีนะครับก็จะลอดพ้นจากความทุกข์ระทมหัวใจครั้งนี้ได้เช่นเดียวกัน พอเสร็จจากวัดเล่งเน่ยี่เสร็จจากศาลหลักเมืองผมมีวัดวัดหนึ่งอยากให้ชาวราศีธนูไปร่วมสวดมนต์ที่วัดใหม่ทองเสนกัน คุณผู้ชมนะครับพอไปถึงวัดใหม่ทองเสนเขาจะมีรูปเคารพของสมเด็จพุทธจันโตพรหมรังสีและวัดนี้สมเด็จพุทธจันโตท่านก็เป็นคนบูรณะจัดสร้างวัดใหม่ทองเสนนี้ขึ้นมาที่จอดรถดีครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจหรือนายทหาร เวลาเขาขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำคัญสำคัญเขาจะไหว้ที่วัดใหม่ทองเสนนี้นะครับ ฉะนั้นใครมีโปรเจกต์ใครมีกิจการนะครับใครต้องการขยายกิจการต้องการความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตครั้งนี้คุณผู้ชมไปวัดใหม่ทองเสนหารูปนะครับ รูปปั้นสมเด็จพุทธจารย์โตคุณผู้ชมสวดพระคาถาชินบัญชรตั้งสมาธิให้ดีตั้งจิตให้ดีแล้วสวดคาถาชินบัญชรขอพรสักหนึ่งข้อเหมือนที่ผมบอกครั้งนี้ชาวราศีธนูขอให้รอดจากปากเหยี่ยวปากกาเมื่อมีไพ่ศาลหลักเมืองแล้วนับตั้งแต่วันนี้เราจะตั้งหลักได้วัดเล่งเน่ยยี่แห่งการค้าและธุรกิจความเจริญก้าวหน้าก็มาแล้วแต่ที่สำคัญอย่าลืมสวดพระคาถาชินบัญชรเสริมดวงชะตาให้แก่ชาวราศีธนู ทำตามนี้ไพ่รัตนะเหมือนเรือธงของชาวราศีธนูทำง่ายๆครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปทำพิธงพิธีอะไรให้มันมากความเลยทำด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ของเราหยอดตู้สักห้าบาทสิบบาทแล้วอุทิศบุญไปไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวญาติผู้ล่วงลับเจ้าที่เจ้าทางและเจ้ากรรมนายเวรรวมกระทั่งถึงเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ อุทิศบุญให้ท่านพวกนี้ไป พอเสร็จเรียบร้อยชาวราศีธนูขอกลับในบัดดลเมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบเจอแต่สิ่งดีๆ ทำง่ายๆทำเพียงเท่านี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้คุณแม่สำเภาทองนะท่านก็บอกผมนะท่านสั่งน้ำมันนวดนะตาอาเจกเนี่ยหรือหมอหัวโตเนี่ยไปหกขวดนะเวลาแกทำบุญนะแกก็เดินขึ้นบนไดไปทำบุญไอ้บนศาลานะแกก็เล่าให้ผมฟังนะอาจารย์เนี่ยแหมฉันใช้น้ำมันแกนะฉันเนี่ยเดินป๋อเลย <laughs> ผมผมนึกในใจเฮ้ยแกเอาใจกูวะวะ แกพูดนะผมกับคุณแม่สำเภาทองนี่ก็จะสนิทกันนะแกชอบโทรมาคุยกับผมแกชอบดูดวงคนชอบดูดวง แกก็ดูมาเยอะนะผมก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณแม่ผมมีน้ำมันเนี่ยเขาเขาทำน้ำมันเนี่ยคุณแม่ไปช่วยอุดหนุนเขาบอกเออฉันเห็นแกแล้วแหละฉันก็จะถามแกอยู่พอดีว่าเฮ้ยแกเอาน้ำมันมาขายแล้วแกส่งให้ฉันหน่อยคุณผู้ชมนะมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะใต้ใต้คอนเทนต์เนี่ยเนี่ยใต้เนี่ยนะคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยแล้วเข้าไปสั่งไม่ว่าจะเป็นทางเอ่อ Shopee เดี๋ยวนี้เขาก็มีนะคุณผู้ชมเข้าไปกดนะหรือคุณผู้ชมจะเข้าไปกดไปสั่งในไลน์นะผมปักไว้ใต้ข้างล่างและทีนี้ง่ายแล้วนะคุณผู้ชมนะลองเลื่อนดูนะผมปักหมุดไว้บนสุดเลยเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกครับสวดมนต์ใบ ที่สองห่มผ้าพระประธานใบที่สามถวายของเป็นคู่แม่โว้ยชาวราศีธนูใบแรกก็สวดมนต์ซะแล้วบางคนเขาก็ซิบบอกผมนะเพราะว่าชาวราศีธนูก็ดูดวงกับผมเยอะเช่นเดียวกันคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับชาวราศีธนูอ่ะเป็นคนไม่ค่อยชอบสวดมนต์ ผมสังเกตหลายท่านเลยพอมาดูดวงกับผมเนี่ยสวดได้เต็มที่สักอาทิตย์หนึ่ง มาดูอีกรอบหนึ่งผมก็จะถามเลยสวดมนต์บ้างไหมบอกโอ้ไม่สวดเลยอาจารย์พักหลังผมก็เลยตอบกลับมาว่าถ้าไม่ค่อยสวดมนต์อ่ะเงินมันไม่เข้านะครับแต่ถ้าคุณสวดมนต์คุณลองสังเกตดีๆนะครับเงินมันเข้าดีนะครับฉะนั้นเมื่อฟังคลิปผมแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องมาดูดวงกับผมให้เสียสตังค์เหมือนเดิมครับเก็บเงินตรงนี้ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกได้ไปโรงเรียนให้สามีให้ภรรยานะครับได้จับใจได้จับจ่ายใช้สอยคุณผู้ชมทำแบบนี้ดีกว่าแล้วฟังคลิปของผมเนี่ยใครมีเพื่อนอยู่ชาวราศีธนูเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็แชร์ไปในกลุ่มไลน์ให้เขาฟังเลยคุณผู้ชมและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ชาวราศีธนูอย่าลืมสวดมนต์ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับอันนี้อภินิหารแห่งการสวดมนต์เนี่ยมันทำให้คนประสบความสำเร็จมันนักต่อนักแล้วนะครับไพ่ใบที่สองห่มผ้าพระ คุณผู้ชมครับ การห่มผ้าพระเนี่ยคุณผู้ชมมีสตังค์คุณผู้ชมซื้อผ้าห่มผ้าพระผืนเล็กๆเนี่ยนะครับยาวประมาณเก้าสิบเซนหาองค์รูปจำลองเราไปห่มที่วัดใหม่ทองเสนก็ได้บอกและอธิษฐานว่าขอให้การห่มผ้าพระครั้งนี้เหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยให้แก่ข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นอาวุธใดๆคุณไสยมนต์ดำใดๆศัตรูคิดร้ายใดๆสิ่งไม่ดีใดๆขอให้ไม่สามารถก้ำกายแม้แต่ตัวข้าพเจ้าได้ขอแบบนี้ทำแบบนี้ เกราะป้องกันภัยเราเป็นเกาะมหายันเป็นเกาะมหาบุญมหากุศลที่คุณผู้ชมได้ห่มผ้าพระครั้งนี้หยอดตู้ทำทานซะหน่อยเป็นตู้สังฆทานก็ได้ตู้ค่าน้ำค่าไฟก็ได้ชำระหนี้สงฆ์ก็ได้สักห้าบาทสิบบาทแล้วตั้งใจห่มผ้าพระครั้งนี้ขอให้เป็นเกราะป้องกันภัยให้แก่เราใบสุดท้ายถวายของเป็นคู่ ไพ่คู่รักไพ่คู่มิตรไพ่มหามิตรครั้งนี้คุณผู้ชมชวนคุณพ่อคุณแม่ไป ชวนสามีภรรยาชวนลูกไปชวนเพื่อนๆไปฟังไพ่รัตนะเสร็จแล้วบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราไปทำบุญไปถวายจานชามช้อนส้อมกัน ไปถวายของเป็นคู่กัน นำประโยชน์ตรงนี้นะครับถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จานชามช้อนส้อมท่านได้ใช้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมตั้งใจถวายของใดที่มีประโยชน์ของใดที่ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ออกมาจากหัวใจของชาวราศีธนูคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยชีวิตของเราเมื่อได้ถวายของเป็นคู่แล้วจะไม่มีคำว่าลำบากจะไม่มีคำว่าอดอยากจะไม่มีคำว่าตกต่ำอีกต่อไป แต่จงจำไว้นะครับคุณผู้ชมครับหลายท่านคอมเมนต์มาหาผมเนี่ยฉันไปไหว้มาแล้วนะไม่เห็นสำเร็จเลยนู่นนั่นนี่ผมก็พูดทุกคลิปนะครับคุณผู้ชมง่ายๆครับคิดง่ายๆเหมือนคุณผู้ชมไม่เคยฝากแบงค์แล้วอยู่ๆคุณผู้ชมไปกู้แบงค์อะ ธนาคารเขาไม่ให้เงินคุณหรอกครับบุญก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมไม่เคยสร้างไม่เคยสะสมเวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ให้เราเช่นเดียวกัน เริ่มตั้งแต่วันนี้ใครไม่มีสตังค์สวดมนต์เจริญภาวนา นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจแล้วอุทิศบุญไป ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมหาทานมหากุศลและนำพาความสำเร็จมาสู่ชาวราศีธนูได้เช่นเดียวกัน ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีธนูที่เป็นที่รักทุกท่าน ผมขออนุญาตชาวราศีธนูช่วยพิมพ์คำว่าราศีธนู ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานพุละจากความตนี และนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีธนูทุกท่านครับ คลิปเดือนที่แล้วที่ผ่านมาบอกว่าซื้อไปให้คุณแม่นะคุณผู้ชมนะโอนตังให้คุณแม่ด้วยนะอย่าให้คุณแม่เขาจ่ายเงินเองนะเดี๋ยวเขาจะมาต่อว่าผมแล้วครั้งนี้ครับลูกกตัญญูทุกท่านซื้อให้คุณแม่ได้ใช้สอยกันหลายครัวเรือนเลยแล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับทาง Shopee เนี่ยคุณผู้ชมดูดีๆนะ ทาง Shopee เนี่ยนะครับเขาจะมีโค้ดมีอะไรให้คุณผู้ชมเก็บ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมเก็บและนำมาเป็นส่วนลดได้บางคนนะครับจากราคาเท่านี้บางคนซื้อในราคาจ่ายเก็บโค้ดจ่ายไม่ถึงขวดหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนี่คือทาง Shopee นะครับแต่ทาง ไลน์ Official นะครับของหมอหัวโตตอนนี้สามแถมหนึ่งเรามีผลิตภัณฑ์นะครับมียาหม่องแถมยาหม่องให้คุณผู้ชมไปได้ลองใช้กันปวดเมื่อยตรงไหนนะครับไม่ว่าจะปวดหลังปวดขาไปวัดวาอารามขึ้นบนไดวัดไปทำบุญสูงสูงหลายท่านใช้ก็เขียนมาบอกผมว่าโอ้โหมันหายปวดจริงๆคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกผมว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะซื้อน้ำมันแกไปนะและอีชั้นก็ไปให้ร้านหมอนวดเลยนะนวดให้นะปกติเขาจะเอาเอายาหม่องเนี่ยผสมกับออยโอ้โหเวลากดทีแรกก็เจ็บกดทีสองนี่โคตรเจ็บเลยแต่พอใช้น้ำมันนวดหมอหัวโตครับกดโดนเส้นครั้งแรกมีความรู้สึกเจ็บพอกดครั้งที่สองอาการตึงของเส้นต่างๆหายเป็นปลิดทิ้ง คุณผู้ชมอย่าได้พลาดผมบอกคุณผู้ชมเลยแล้ววันนี้หมอหัวโตมีทั้ง ไลน์ Official สาม แถม หนึ่ง ใน ไลน์ แล้วส่วนใน Shopee เก็บโค้ดนะครับได้ส่วนลดโอ้โหมากมายอลังการงานสร้างเลยผมบอกเลยครั้งนี้ผลิตภัณฑ์หมอหัวโตขออำนวยชัยอำนวยพรทุกท่านให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคิดสิ่งใดสมปรารถนาเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ